กลบสบายดีและสวัสดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องเบิร์สู่สู่คนสู่มองสู่บอลว่าสิ่เป็นในประเทศต่างประเทศบอลยาวก็ยินดีตอนรับเข้าสู่ซองบบาวยาวซาแนวคือเกา่าแม,ม่พี่น้นองมานี่กะนมาหนี้บอลยาวกลับมาอยู่บ้านเมืองไซบุดีเนาะพี่น้องบ้านหนองผือซึ่งพ,พ่อแม่พี่น้องอาจจะจำกันได้ดีเนาะพราเป็นเขตของบอ่อเตียงทองซนันแนลพี่น้องเขตเนี่แต่มีผู้ใหญ่เนาะให้บอลยาวเดินทางมามอบเงินให้เพิ่นลักะ เอาเข้าให้เพิ่นเนาะในอยู่ในกินเนาะพี่น้องพี่น้องกามณีบ่ยาวก็มากับหมู่เนาะพี่น้อง2คนเนะาะกะได้เบิ่งไปชมนํากันเพี่น้องว่าเฮือนซานเาสิเป็นจังไดก๋กเนาะบ่ยาวก,ก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อ น้องมากับโมสองคนเนาะซึ่งยอพี่น้องน่สิจำได้เนาะผู้นี้อ่าบาแสนอย่างนะบาแสนบ้านเฮาบาแสนบ้านเฮาเนาะนี่พ่แม่พี่น้องกาป่าซ่องนั่นเด้อพ่อแพี่น้องบาแสนบ้านเฮาเนาะจ้าที่บาแสนกัมาเป็นทิศอาสานซอยของซานมันมาวงาหน่เนาะมื้อนียดแรงเนียนเนียเนียนซอยเป็นเท่าโดยโดยกะอันนี้สิเป็นน้องใหม่เด้อพี่น้องก็คือกะคนบ้านเดียวกันเด้อพี่น้องกับบ่ยาวกะเป็น คนมันเดียวกันกับิ่นหาสิตั้งซ่องไม่เนาะก็คือผกักเบิ้งติดตามผากักซ่องเพิ่นเนาะเลียวบอยาะทีขึ้นให้พี่พงศ์ไอพี่น้องเบิ้งเนาะก็ขับไปเบิ้องขับไปติดตามขับไปให้กนกำลังใจเพิ่นได้เนาะซื่อซ่องนะครับสบายดีเด้อพ่อไอพี่น้องก็มื้อนี้ก็มานำาอเนาะก็มาเบิ่งงานนเพิ่นก็ฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อก็คืออันซ่องบ่าวจิตอุทุมพรเนาะบ่าวจิตอุทุมพรเจ้าเอ๋อเดินเด ป่ะโอเคไปเฮ็ดงานพักกันต่อเลยพี่น้องมาไปอ๋อพี่น้องมายาวกับยังไม่ได้เคยมาเคยเห็นยักษ์เทื่อกเนาะกะนี่จะเป็นเพื่อนที่บ่อเตียงท้องชั้นเอวหมู่มายาวเนาะที่ว่ามาเหดเนาะพี่น้องมายาวก็ยังไม่ได้เคยเห็นยักษ์เทื่อกกะจะไปลี่ยเดี๋ยวทีแรก <Update. S 2> อัปเดตให้พ่อพี่น้องเบิ่งนเลยนะเนาะพี่นอ้องเดี๋ยวปัญญาสิไปหาแม่เรา้วใเนาะพี่น้องเดี๋ยวปัญญาสิบเหลือรอบเบิง่งอีกทีสบายด,าดีไหมสบายดีไอ้โดยโดยโดยโอเคนะพี่น้องมาต่อกันเลยวันนี้ก็คือเขาขออนุญาตถาม,มแม่ไหมเหรอแม่ชื่ออย่างน่โทษเด้อ,อดแม่บุญล้อมแม่บุญล้อมโด้ดิชื่อคำประสงค์อ๋อเป็นแม่ลูกกันปะโอ้จ้าจ้า เยอะจักปีเนออาะเยอะกว่าเจ็ดปีซะเจ็ดปีโอโดยโดยโดยแม่เยอะจักปีนะพวกสปลาย60สิบปลายเนาะเรืองเล่าเป็นยังไงเม่เล่อยไฟังเลยวะโทษดหรอเรื่องเล่ากาหาก็มาอยู่ในนี่ได้3ามีส่ปีได้พอตายเนาะ เอานีแหละตัวผูกตัวยางมาตัวเอตัเอฮเงนจะอยู่มีมาตั้งเงินแต่กับผัวตายตายแต่กับบริยังไม่เจโซกับโซผูเดียวนี่บ้าลูกกบผู้เดียวนี่เลยอยู่แต่สองเมลูกนี่เลยฮะผัวเบิร์นแยงกับเนี่ยนบจะทุกยางบุญคุณแอเวเป็นโลกอย่างนะมีโลกประจาตัวเนี่ยก่เป็นกระเพาะเป็นยังไนผ่าทายออกเลือดเราเป็นยัเไงเที้ยวาทายตลอดตล เอาขาดเลือดเหมือนเป็นไปทุกโรคเนาะก็เลยเลยเป็นมาจักปีอะเนาะเป็นบอกเป็นว่างเดือนสามเดือนสามงานแต่ว่าถ้าเพิ่นบอกว่าซอยเลือแบบตุ๊ยชิบูมีชีวิตมันดังอยู่นี่เนาะยังงี้แต่กระดูกจนว่าคิดในใจว่าชิบูยังนะขอเลือแต่กระดูกบุญเนาะของ้อสี่เถอะเถอะที่สี่เถอะเถอที่สองวันที่สิบปลายไงแบบเป็นหนักไป โอเป็นเตียงมากเป็นแบบเขาปะไปโดนเดนอะเขาไปมอแบบเขากินอาหารเข้าไปแบบว่าเป็นบ่อคอนอะไรแบบมันเป็นท้องหลวงลันมาอยู่ท้องกินปุ๊บไปห้องน้ำปั๊บเลยห็นนะมันเป็นแบบเขาขาดหลายอย่างหลายแนวขาดธาตุอาหารแน่ขาดเลือดแน่โดยหลายอย่างหลายแนวมันโฮมแบบเป็นไข่พ่อมบาดนี้ยู่ช่องไปลูกยังชีพแล้ว๋อ้จ้าแต Sci ่แม่อ <Project. S 2> <sh> like, ัน แม่เพิ่นกัดเอาแก่เจ็บเป็นเบิร์ตช่องแม่เป็นนะครับแม่นะแเป็นยาดรายอันหนึ่งเบาหวานดีเบาหวานเปื่อยโอ้ช่องเราเป็นยาลำำสายมะันหลังมันลายอันไข่แม่คือแก๊นคาเพิ่นมานี่ไปโรงพยาบาอยากินจัก็ชัวร์นะจนเป็นกึ่งตาเลยเดี๋ยวนี้ยากินก็มันเตียงไปโรงหมอกินข้าวกินน้ำนะว่ามันนี่ ย,ย,ย,ยังเลยครับกระดึงเขาอ๋อเดอดอร์เดอร์กินขเขาเนีว้วเป็นปกติเพื่นบ้ท่านให้กินเพื่นให้กินกับจกจออกเจ้าบนเตียงซื้อมาใหา้โดยกัเรื่องเล่าเล่ากับที่เรื่องเล่าได้รายละเอียดกับที่อยู่ทั้งสองบนเตียงตอนนี้ผมน่าพิจารณาที่มาสัมภาษณ์ก่อนเมียไปทีเดอร์เลยเนาะโดยเดี๋ยววันนี้เด้เอเ้าขออนุญาตไปเบิ่งเชิญเบื้งชั้นก่อนหน้าแม่เด้อเดี๋ยวเัานีกลับมาถามความบริสุทิ์ของแม่อเลยโดย โอเคเลยเงินมาสี่เน้าพี่น้องเฮือนซานเรากะโอ้ยใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่อ๋อเฮือนก่อเลยพี่น้องเฮือนก่อดินเลยเนาะโอ้ยใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่สบายดีสร้างเขินได้จังมือแล้วเนาะ

ติดต่อมาสี่พี่น้องอันนี้เป็นสีเห็ดอย่างงอหองคั่วอะไร่างหองน้ำเปิ่มบางู้น,นะพี่น้องเนี่อ๋อเน่าับน่ามา้จะเคยมาจากเธอเนาะพี่น้องแต่กปในญงพี่น้องโอ้ักขัดขัดไปทำเมอเอาเาก็มาชิคกาเป็นึ่งไ นะพี่น้องนี่ก็คือเฮือนล่างเลิมของเราเนาะที่ตอนเรายังนอนอยู่ตอนนี้ว่าระวังเราสั่งขึ้นมาแล้วเนะาะก็ไปถามข้อมูลศึกของแม่เราเลยเนะาะว่าเป็นแบบใดเนาะตอนนี้เอาเข่ากับอันไปแล้วไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วนะ ถามความรู้สึกข,ของแม่เนาะเคยแบบคิดเคยฝันว่ามแม่แบบที่มีได้เงินในชาติคนมาช่วยแบบนี้เนาะพวมนี้ความคิดของแม่มีคนมาช่วยเหลือแม่แม่ดีใจนจนโมจักกคมอยู่จนโมโหว่ามีอย่างจนห้นะก็ออกกบะเพกออกโดยโดยดย,ดวยความดีใจคะดีใจลายแล้วเป็นมาช่วยเปนเรือชีวิตข่อยก่อน นอดตายกันย้อนเพิินมาซอยมาบึงมาแยงอย่างรี้นะทุนั่วนกับวัฒนี่อก้นักคุณเพิ่นได้นะอ๋อจ้าจ้าแต่แต่คุ้เพรานี่ยพนแล้วีนหงเพนมีทั้งพวกเก่วก็คือกันั่นแล้วโอ้ดีมีแห้งมดคนั่นแล้วแต่น้าแต่การแม่บุญมีเด้อ้มีโอ้โหดยจะเล่นตอนเดียวนะรับตูบไม่นช่หือเือนแล้วนี่แต่เป็นไปเนาะเป็นกุงหมูอันน เราาตั้ <c oughs> งถ <Arrow> ึงแกงซชนี่เพิ่นมาสวยก็ดีใจอย่างวะโมนี่เพิ่นก็คือว่าแหละคอยกระบุกโมีเวลามานังที่นี่เนาะโดยยันพ่หนงเพื่นนี่นั่นเลยโอ้ยแต่เบอกได้แต่อ้ยพรเพื่อนนั่นแหละโดยโดยทำมาน้ำมาซอยชีวิตเท่าวาไม่เห็นด้ือนเท่าไม่หยิกอะไนแม่ยังเจังแน่ถือว่ายังมันไม้มีด้วยเี่ยเนาะ คอยว่าเคยมีแต่ว่ายากันแล้วอ๋คือเคยไม่นอยนาค้อมสู้ปะกันนันปู้แล้วก็บิ่งย่างลายย่างลายเนียนะมรนมาสู้แล้วเนาะแมนเมนเมนเฮ็ดรงานมาได้เฮ็ดเงานมาได้แหะลูกเงียบบิ่งบิ่งเขควบมได้นะที่ลายเงียบเออทนก็ได้ทนอยู่นําบ่ได้คือน่าเื้อนี่อะเฮามา ทำภารกิจให้ผู้ใหญ่เพื่อนเนาะบรรอากาศบรยากาศไม่ยันมาหยาบเมืองเมยครับอ้ายแเราเลยว่าอากาศน่นเป็นยังไงถ้ากิดเบิองอ้ายก็เป็นในคลิปอยู่แต่ถ้ากิดยังไม่มีโอกาสมาเบิมงอีกเพื่อนเนาะกับพอดีผู้ใหญ่เพื่อนให้เราเดินทางมาเบิองเลยถ้าเกได้ในโอกาสถ้าเบิองเลยบบบนี้ก็เพื่อนให้เงินมาให้เจ้าน่ะ ้กหนึ่งล้านจีบได้ไหมเด้อดกับชื่อของที่อย่างมา้ให้เมยเนาะถ้าถามแม่ก็เนาะบมศิกของแม่คือเก่านะเนามย์เด็ดตอนนี้เก้าในใดรวมดีใหญ่โดยบ่มีวันว่าวอือนี่แต่ว่าบ่มีที่วันยังติตอบบุญแทนคุณเพิ่นโดยโดยได้ โค้ตแตเพิ่นนั่นฮะได้ให้เพิ่นหังเพิ่นมีกว่าเก่าเออเด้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 เด้อเหมือนเด้ออย่าพานั่นๆๆไ<ด>โหเฮาสิอ่านได้สื่อผ่านผู้ใหญ่เ<ด>พิ่นเนาะเพื่อโหโหเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะโดยรายชื่อผู้ใหญ่ที่ซอยเดือนเมฆมาก็สิมีแม่คิมพ่อผู้ขันพ่อมรุ่ยพี่น้องสายธรรม มีพ่อลุงแสงแม่ป้าติวครอบครัวพ่อพลครอบครัวแม่พิมพ์พรครอบครัวแม่มอนแม่บัวเดียนแม่สีมือก็ครอบครัวแม่วันมาดีแม่อาดีแม่สำล้านเนาะกะลายอยู่พี่น้องทีได้ซื้อผู้ใหญ่เป็นซอยร่วมทำบุญูริจาเขามาให้แม่เนาะกะแม่กะขอบุญขอบคุณเพิ่นนะม อ่าตุกขใจเลยายเด้อขอให้เจ้าอยู่ดีมีเฮงขอให้พวกเจ้าสั่งลูกปุกขึ้นเออให้เงินค้กับพวกเจ้าหลังไหมาพวกเจ้าเป็นเทศทีเด้อบสุสุขทุกคนพวกเจ้ามาช่วยเหลือข่อยกระไรเห็นตุกยากแต่ให้พวกเจ้าได้เบิงได้แย่งข่อยแน่ตลอดไปเลยอยู่ผูเดียวสองคนไม่รู้ก็ต้อถูกต้องยากแน่ๆเลย <สา S 1> อ่านีนก็ได้หลายปีเลยหหยหน้าตากระมีพโอแมกับมีอไอหน้องกับมี โอ้ผลิตันฑลอยมาอยู่นี่ก็ได้ใช่ใช่ใอันนี้ก็ว่าโอ้ให็จ้าเจีกงะมีเหรอถกเนาะตักลาเลยอ้าขอบคุณขอบคุณคนไหนเนาะอคุณ่ลยขอบคุณเนเดินเนาะปราถนาสินใจเพราะเป็นได้สินนั้นเห็ดยังสร้างยังจะเลื่อนหุนเบืองอยู่ดีมีแห้งปากกงแ็ง อาอถูกเนาะกะมอ๋อเลยเลยเลยกะโอเคเนาะแม่เนาะวันนี้จังไรกะมื้อนี้่นะฮาขอโตก้าบกันเนาะแม่เด้อวันนี้เด้อจ้าจ้าเดี๋ยวมื้อหน้าเมื่อดังค่ะฉัมาเยี่ยมใหม่เลยสบายดีไหมโอเคเนาะพี่น้องกะมายากะได้ทําภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกะความรู้สึกของเราครอบคุณแล้วก็เป็นตาต่างชาตอยู่เนาะพี่น้องกะแต่เราก็ดียินดียิ้มเนาะในพี่น้องที่ตอนนี้ พื่อนซ้านกะทางบ่เตียงท้องซาแนวหมู่ยาวก็ได้เข้ามาสร้างเพื่อนสร้างอย่างนี้เพิ่นเนาะกบ่โี่น้องก็คือนดีนม่สิรายญใจดีๆคที่ร่วมทําุบ่งปยคทຸคจขາดแคลนส เมยคีมพ่อผู้ขันพร้อมด้วยพี่น้องสายทํามมีพ่อลุงแฝงเมป้าติวครอบครัวพ่อปนครอบครัวเมพิมพรครอบครัวเมมอนเมบัวเรียนเมสีเมยครอบครัวเมวันมาดีเมอาดีเมสำล้านเนาะกะเป็นเคลียที่สามแน่นพี่น้องเมยคีมเรา บางงานให้บรรยาวก็คคือเสนี้ก็คือเอาเงินมาให้เนาะแล้วก็เอาเข่าเอาใอนยู่ในกินมาให้พี่น้องซอยเราก็คือเราเป็นตัดต่อสารเนาะก็คือเหลือแต่พ่อหมายลูกซีเนาะพี่น้องแาบนี้ที่ยังบรรยาวยังไม่ได้เข่าไปอัปเดตเลยพี่นอ้องเบิรงเนาะอีกปกีีมือเดี๋ยวบรรยาวติเข่าไปยเยอะแล้วพี่น้องกับบรรยาวก็ต้องขอบุญขอบคุณผู้ใหญท่ทุกๆคนเนาะที่สมทบร่วมทําบุญ แดงปัจจัยบริจาคเข้ามาเนาะกะวันยากะสิขออวยพรให้ทางผู้ใหญ่ที่ยทรายชื่อเนี่นี่เนาะกะเพราะว่ะรายชื่อเพิ่นกะค่อนข้างหลายคนเนาะพี่น้องวันยากะจำวัได้เนาะวันยากะสิอวยพรให้ทุกๆุกคนนะเนาะกะวันยากะขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่ริบบจบริโภคคอยร่ำไปด้วยสุขกายและสบายใจมีอายุมั่นก่อนยืนเนาะบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์กระคอ้คุ้มครองทางเดินทางไปใส่มาใส่กระคอ,ขอ้ปลอดภัยเนาะรับโชคมหาศาลเงินลางไหลเขม้าที่มา นอนรับกับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกับขอให้ได้เงินแสนเนอสาธุพญยำก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนซ่องของพญาวได้เจ็บหัวทุกมมือนี่เนะขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนว่าจะเป็นเอฟซีไม่เอฟซีเก่าก็ต้องขอบุญขอบคุณทุกทุกคนเนะที่ให้กําลังใจพญยำตลอดตลอดมาเนะสำหรับคลิปนี้พะยากระากพ่อแม่พี่น้องก็ได้กดแจกดติดตามให้พะยำคือเก่าเ้อเพื่อเป็นกำลังใจบะยำให้คลิปคลิปต่อไป บ่ยาก็ขอบคุณขอบคุณที่ปกติข่ามโฆษณาของบัยาเนาะสำหรับคลิปนี้บันยาก็สิกอโตลาพ่อเมยพี่น้องไปกับค้ามบากาบสบายดีและสบัสดีเด้วพ่อเมยพี่น้องเบิดสู่ส,ส,สูคนเนาะ